สวัสดีจ้า เอาสวัสดีจ้าแม่
สวัสดีจ้า
โอ้ย มื้อนี้แกงเขียด พี่น้องเอ้ย บ่เคยอยู่เคยกิน บ่เคยสิได้กิน
หอมห่วย
ๆ แกงเขียดน้อยใส่บักขามป้อม ผักชีลาวว่าซั่น ใส่ผักชีซ้ำนี่หวา
ใส่ผักชี ใส่ผักติ้ว
จะเป็นอีหยังเนาะ เป็นตาเจ็บท้องเนาะ
ใส่ผักติ้ว
พี่น้องเอ้ย เบิ่งแกงเขียดน้อย มันคือใส่น้ำหลายแท้
โอ้ย มันบ่หลายดอกหั่นน่ะ
แม่นอีหยังเนาะ ซิมเบิ่งก่อนเด้อ คันบ่แซ่บกูก็สิ
มันบ่ทันได้ปรุงเด้อ เบิ่ง ฉันสิซ้อนฟองมันออก
ตักตอนเขียดขึ้นมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่
พุ้นน่ะ เห็นบ่ โอ้
ย เขียดน้อยๆ
ตัวพุ้นน่ะ เห็นบ่ โอ้ย น่ากินจังเลย
มีแจ่วปลาแดกอยู่ดิ แกงเขียดน้อย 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 ใส่ผักติ้วแต่ละลิดติดติด โอ้ย กล้องสั่น
เขาใส่ปลาแดกบ่วะ
บ่ บ่
ใส่แต่เกลือกับน้ำปลาติ
รสดีใส่ไป
บ่ ผู้ใดพาเอาใส่ดูเนี่ย
รสดีนะ
บ่ใส่ดอก ใส่แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย
มาตักมาให้พระเจ้าเบิ่งเนี่ย มาให้พี่น้องเบิ่งดู ตัวน้อยๆ ฟูๆ ป๊า